มาค่ะ lifestyle by somsa นะคะ lifestyle by somsa จะมาเอาขาเข้าของ ขาเข้าเป้าขึ้นของชุดหมีนะคะ มาค่ะว่าช่างซ่ามีสไตล์การ เข้ายังไงให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ที่ช่างซ่าขีดนะช่างซ่าจะตัดนะวิธีเอาชุดหมีเข้านะคะ นี่ ชุดหมีนะคะ เอาเข้าลักษณะนี้นะคะถ้าขาใหญ่เป้ายานนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าขาใหญ่คนขาเล็กก็ต้องเอาเข้าเยอะนะคะ แต่ไม่ได้เป็นเดฟนะคะให้เป็นกระบอกเล็กนะคะจะใหญ่จะเล็กก็เฉลี่ยเอานะคะ นี่คืออันนี้ค่ะ อันนี้คือขาเขาเล็กค่ะแต่ได้ผ้าใหญ่มา เนี่ยค่ะ ตัดออกนะคะที่เหลือ วงอันนี้ช่างซ่าอยู่ที่8 2 16 16 นิ้วนะคะ16 นิ้ว สองข้างเท่ากันค่ะ เนี่ยค่ะ เหลือไว้นะคะเราไปโค้งริม เนี่ยค่ะ โค้งริมนะคะ โค้งริมเสร็จเราก็ กลับออกมา นี่แก้วิธีขาใหญ่ของ ชุดหมีนะคะ แล้วเราก็เย็บขา อันนี้มันอยู่ที่ นี่อยู่ที่24นิ้วค่ะ มันใหญ่ไป เราเข้าให้เหลือ8นะคะ8 2 16ขาปกตินะคะ เดฟเอ้ย ชุดหมีอย่าไปใช้ไอ้นี่นะคะ ชุดหมีอย่าไปใส่ไอ้ เป็นเดฟนะคะ มันล้าง ให้เป็นแค่กระบอกเล็กเฉยๆค่ะ ลูกค้าจะชอบเล็กขนาดไหนก็แค่กระบอกเล็กนะคะ อย่าไปทำให้แบบว่าให้ขาเขา ถึงขนาดกับเป็นเดฟเล็กๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลานั่งเขาจะล้าง เทคนิคนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีแก้ไข ขาชุดหมีใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ปกติมันจะใหญ่24นิ้วอะค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ง่ายไหมล่ะคะ วิธีอันเนี้ย แต่ก่อนมันจะอยู่4นิ้วเราก็เหลืออยู่8 2 16ก็ออก4นิ้วอะค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ และวิธีกระชับแบบว่า เอวชุดหมีไม่จำนะคะ ให้เราบล็อกยางยืดตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาเป็นคนผอมค่ะ ปกติเขาจะมีแต่อันนี้อย่างเดียวแต่มันไม่สามารถรัดได้ เวลาลูกค้าบอกว่าส่วนอื่นพอดี แต่ว่าเอวไม่จำให้เราใส่ยางยืดนะคะ ระหว่างนี้กับระหว่างนี้นะคะ ใช้ยางที่3 นิ้วพอนะคะ ให้มันย่นเยอะๆเนี่ยค่ะ ถ้ารูปร่างเขาผอม เนี่ยค่ะ อันนี้คือใช้ไม่ได้นะคะ คือมันไม่ถนัดนะคะ ดัดแปลงให้ลูกค้านะคะ วิธี เอวไม่กระชับของคนรูปร่างเล็กชุดหมีอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ใส่ยางยืดบล็อกไว้นะคะ แต่ส่วนนี้อะไรของเขายังอยู่ค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ปกติ แต่ว่าให้เราลดกระชับของเอวลูกค้าโดยใส่ยางยืดด้านใน ก็แกะริมออกมานะคะ แล้วก็มาใส่ยางยืดก็เหมือนใส่ยางยืดทั่วไปอะค่ะ ง่ายๆ วิธี DIY เอวไม่จ้ำกับขาใหญ่ของชุดหมีนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to next clip นะคะ